บ้านสวนนะคะ จะบอกว่าทำนะคะทำด้วยความเต็มใจนะคะทำด้วยความสุขนะคะไม่มีการบังคับหรือขืนใจทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าเราก็มีความสุขเนาะ แบ่งหน้าที่กันทำเนาะปูก็ทำได้แบบ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงต้องให้นะคะน้องน้องภูมิเอารถ อ่าจกนะคะมาจกเนาะรถแมคโครมาจกเนาะเพราะว่าเราอยากให้มันแบบลึกกว่านี้นะคะส่วนสามีก็กำลังทำห้องน้ำนะคะกับลูกชายฝั่งโน้นเนาะเดี๋ยวเย็นๆนะคะลูกชายจะเอารถมาจกให้เนาะเพราะว่าแม่ก็ทำได้เท่านี้เนาะไม่มีแรงนะคะมีแรงได้เท่านี้จริงๆ ไอ้ที่เหลืออยู่ก็คือเหมือนกับว่ารากมันลึกอะนะคะแล้วมันก็หนักเนาะ เพราะว่าทำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ว่าจะให้ลูกชายนะคะเอารถมาจกนะคะช่วยเนาะ อ่าเอาแมคโครมาจก ช่วยนะคะอยากให้ทุกคนติดตามเนาะทุกคน นะคะว่าเราอะอยู่ที่นอร์เวย์เราก็เหมือนกับอยู่ที่บ้านเราแหละมีงานอะไรเราก็ทำค่ะ ถ้าเรามัวแต่จ้างคนอื่นมันก็ต้องเสียเงินเยอะเนาะ อันนี้เราก็ซื้อเฉพาะอุปกรณ์นะคะแล้วก็วัตถุดิบนะคะแล้วเราก็มาทำกันเองเนาะ ปูก็แบบว่าเออเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยชอบงานแบบนี้เนาะแต่พอแบบว่าได้ทำแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบนะ อยากให้บ้านเราสวย อยากให้สวนเราสวยนะคะเราก็ต้องทำนะคะเนาะ นี่เลยนะคะมันก็เหมือน อ่าการตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะคะทั่วไปแหละนะคะ อันนี้คือกุหลาบเนาะกุหลาบเนี่ยเป็นกุหลาบพุ่มนะคะจะสวยมากเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันออกดอกเนาะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้เห็นนะคะในตอนที่มันออกดอกนะคะมันจะสวยมาก เดี๋ยวเราคงต้องช่วยเขานิดนึงนะคะก็คือตัดไม้นะคะที่มันยาวๆแล้วก็จะเอาแบบ อ่ากุหลาบที่มันแบบเป็นกิ่งที่มันตกลงมาค่ะขึ้นไปให้หมดเนาะ แล้วก็จะให้มันแบบว่ามีที่ยึดนะคะ แล้วมาดูกันนะตอนที่มันออกดอกนะรับรองว่าสวยมากนะคะ เนาะ มีหลายต้นมากทุกคนนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะความเขียวกำลังกลับมานะคะ ความเขียวความแบบว่าสวยงามกำลังกลับมานะคะ ต้นไหนตายเราก็ปลูกใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ที่ปลูกเยอะก็คือมังโนเลียนะคะก็เป็นดอกไม้เนาะจะเป็นดอกใหญ่แล้วก็สวยนะคะนี่คือมังโนเลียเนาะ ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะเราเก็บไว้ เดี๋ยวถ้า summer นะคะถ้าปีนี้งานไม่เยอะเนาะแต่งานสวนที่เราจะทำมันเยอะค่ะปีนี้อาจจะไม่ได้เอาสระว่ายน้ำขึ้นเนาะ นั่นเลยเห็นไหม ศาลานะคะก็ทำไว้แต่ยังไม่เสร็จนะคะ หลายอย่างเลยที่จะต้องทำอีต้นนี้ที่ยังไม่มีใบเนี่ยค่ะมันเป็นใบหม่อนนะคะก็ที่ที่ที่อยู่บ้านเราอ่ะที่เอาไว้เลี้ยงหม่อนนะคะเขาเรียกว่าใบใบมอนค่ะใบมอนพูดผิดเนาะ ใบมอนนะคะนั่นเองเนาะ เดี๋ยวอยากให้ติดตามนะคะเย็นๆนะคะให้น้องภูมิเขามาแบบ ใช้รถนะคะจกนะคะนั่นเองเนาะ เนี่ยความเขียวกำลังกลับมานะจ๊ะ ตัวช่วยของเรามาแล้วนะจ๊ะกำลังมานะคะตัวช่วยมาแล้วทุกคนนะคะ ปิ๊ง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 นะคะตัวช่วยมาแล้ว มาช่วยแม่ขุดแล้ว <laughs> เห็นไหม นั่นไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะทางนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งลงดินไปนะคะเดี๋ยวจะต้องเอาหญ้ามาปลูกนะคะแล้วก็ปลูกหญ้าทั้งหมดเลยนะคะหลังจากที่ทำบ้านเสร็จเนาะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ถ้าทำบ้านเสร็จก็จะปลูกหญ้านะคะแล้วก็ทำเป็นที่นั่งเล่นนะคะจิบกาแฟเนาะ เบาๆนะคะ มาแล้วมาแล้ว เอาไปไหนก่อนแล้วนั่นน่ะ อ๋อกำลังต้องหมุนนะคะต้องหมุนนะคะ ต้องหมุนกลับนะคะโบย <laughs> อยากขับบ้างเนาะ <laughs> อยากขับบ้าง อันนี้คือกุหลาบหินนะทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็กลับมาเนาะ อ่ามาจ้า มาค่ะลูกมา ก็คือเราจะทำบ่อนะคะก็คือเป็นบ่อที่แบบว่า อ่าปลูกอ่าดอกบัวเนาะ ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะมีดอกบัวเหมือนกันให้ปลูกเหมือนกันเนาะ นี่ เก็บหินออกมานะคะเพราะว่าหินมันแพงเนาะอันเก่าที่ใช้ได้อยู่เราก็ใช้นะคะเราก็เก็บหินมันออกมาให้หมดแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องภูมิอ่ะเขา ใช้รถ ช่วยนะคะช่วยจกเนาะ อือฮะ ช่วยจกช่วยแม่จกนะคะ เนี่ยเขากำลังช่วยช่วยเราจกนะคะโดยที่เราไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วยเอานี้ออกนะคะ ก็หินก็ยังเหลืออยู่นะคะแต่ว่าครูก็ใช้ มือไม่ไหวแล้วเนาะ ก็เลยให้เขามาช่วยจกให้เห็นไหม นี่นะคะ เห็นไหมก็ยังมีหินมีอะไรอยู่เนาะ นี่เลย ว้าวว้าวว้าวลูกชาย ช่วยหม่าม้าเนาะ จะได้ทำแบบว่า สวยๆนะคะ จะได้ทำบ่อแบบสวยๆเนาะ เรียงไปด้วยอิฐด้วยเนาะ นะคะ ก็ยังมีหินอยู่นะทุกคนเดี๋ยวปูถ้าเขาทำแล้วเดี๋ยวปูจะไปเก็บหินนะคะที่มันยังเหลืออยู่ โอ้โหมีน้ำด้วย เราก็จะให้ให้ให้น้องภูมิเขาใช้ รถจกนะคะจกอีกนะคะเพื่อที่ว่า ให้มันกว้างกว่าเดิมเนาะ อยากให้บ่อมันกว้างกว่าเดิมนะคะ แต่คงไม่ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเนาะทุกคนเนาะ อยากให้ติดตามนะคะ เดี๋ยวรอดูนะจนกว่าที่เราทำแล้วมันจะสวยนะคะโอ้โห นี่ลากขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละว้าวสุดยอด นะคะ เป็นไงล่ะคราวนี้ล่ะเนาะ วีดการ์ดวีดวาด นะคะ นี่ ง่ายนิดเดียวเห็นไหมเดี๋ยวปูต้อง หลังจากนั้นค่อยไปเก็บ เขาเรียกว่าเก็บอะไรเก็บเก็บหินเนาะเดี๋ยวค่อยไปเก็บหินทีหลังเนาะ อืมนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บหินทีหลังนะคะ นางก็จกให้เรียบร้อยเนาะ แค่นี้สบายสบายแล้วนะคะ ขุดสระนะคะขุดสระเล็กแล้ว ตอนนี้เริ่มขุดดินนะคะนั่นเองเนาะ หลังจากเอาเอาออกแล้วก็เริ่มขุดดินนะคะ นี่เลยนะคะมีผู้ช่วยนะคะ มีผู้ช่วยนะคะแล้วก็มีรถด้วยนะคะ มีรถ <laughs> เอาดินใส่นะคะในนั้นเนาะแล้วก็จะ ขับไปเนาะนั่นเองเนาะ เห็นไหม <laughs> มีตัวช่วยนะคะ แล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ว้าว สวนที่ไหนที่นอร์เวย์นะจ๊ะ เห็นไหม <laughs> มีรถด้วยนะคะรถลากเล็กๆ น่ารักมากเลยลูกชายเนาะ มาช่วยแม่นะคะ ว้าวสุดยอด ถ้าจะให้ขุดด้วยมือก็คงไม่ไหวอะนะคะเราก็เลยต้องใช้ตัวช่วยเนาะ นะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเอาดินนะคะไปถม ที่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นที่นั่งเล่นนะคะจิบกาแฟเนาะหลังจากที่ถมเสร็จนะคะเราก็จะเอาดินมาใส่เพิ่มอีกแล้วเราก็จะเอาหญ้ามาปลูกนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ ก็ตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าทำห้องน้ำด้วยเนาะทำตรงนี้เนาะ นี่นะคะ โอ้โห อันนี้ทางเข้าเนาะ ก็เอาลูกรังเอาหินลูกรังมาใส่นะคะเวลามันโดนหิมะน่ะ ก็คือแบบดินมันยุบลงไปเนาะ เราก็ขับรถเข้ามาในบ้านไม่ได้นะคะเราก็เลยต้องเอาลูกอ่าเอาหินลูกรังมาใส่เนาะนั่นเองเนาะค่อยๆปรับปรุงกันไปนะคะแต่ละปีแต่ละปีนะคะ เดี๋ยวนางจะมาขับรถคันเล็กแล้ว นางจะมาขับรถคันเล็ก <laughs> นี่ไงลูกแม่มีแต่อันเล็กๆเนี่ย <laughs> ไปได้หรือเปล่า แม่บอกแล้วว่ามันหนัก แม่บอกแล้วว่ามันหนัก มาได้ไหม ต้องไปอีกด้านหนึ่งเลยไปอีกด้านโน้นเลย เออ นางก็ชอบเล่นแบบนี้นะคะ ที่จริงใช้ไอ้ ไอ้นั่น บรรยากาศ หลังจากที่ขุดแล้วก็ได้สระประมาณนี้นะคะ เรายังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอบนี้เราแค่ขุดเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาตกแต่งทีหลังนะคะ อยากให้ติดตาม อี พี สอง นะคะว่า หลังจากที่ตกแต่งแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ที่มันทำให้แบบเป็นน้ำพุแล้วอะเนาะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะ อยากให้ติดตามนะคะ ชอบมากต้นไม้ต้นนี้ เนี่ยสวยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ สวยมากนะคะ แล้วก็รับกับสระด้วยทุกคนนะคะ สุดยอด ตอนนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นบ่อน้ำเหมือนกันนะคะ นี่เลย กำลังเริ่มเขียวนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อี พี สอง นะคะ เกษตรอินเตอร์นะคะ การจัดสวนนะคะ จากนอร์เวย์นะคะ สวัสดีค่ะ